พริกหวาน
อืม
พริกเหลือง
หน่อยหน่อยก็เยอะแล้ว
นี่ลูกเกดแล้วก็มาจากในขนมปัง เราใช้ไม่เยอะเนาะ เราใช้ไม่เยอะเนาะลูกเกดเนาะ เราก็ซื้อแค่นี้ก็พอแค่พอกิน นี่หอม หอมใหญ่ ต่อไปหั่นมะเขือเทศ ปาดข้าวโพด ข้าวผัดอเมริกัน ใส่ข้าวโพดด้วย เคยเห็นปะ แค่นี้เหรอ แต่สีร้อนๆดูดิ ร้อนๆอยู่เลย ไปเดี๋ยวมาหั่นไส้กรอก แล้ว ต่อไปหมักไก่ เราซื้อมา6 น่อง 3 น่อง รส น้ำตาลทราย หอยนางรม น้ำปลา เคล้าให้เข้ากัน แค่นี้เลย แค่นี้จริงๆเสร็จ
ต้องการให้เป็นไข่ในด้านแต่ไม่มีไข่กระทะแบบนั้น
ต้องใช้ความชำนาญอย่างสูง เสร็จแล้วไข่ดาวของเรา ทอดไส้กรอก สวยงามมาก น่ากินมาก ข้าวผัดอเมริกันก็จะแบบเครื่องเยอะหน่อย มีความแบบจุกจิกหน่อย แล้วสั่งมา
พ่อบ้านใจร้อนหิว
ร้อนๆเลยจ้า แล้วก็เอาไข่มาพักไว้ที่จานก่อน ใส่ หอมใหญ่ลงไปก่อน ใส่แครอท แล้วก็ผัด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 ต่อ
ข้าวเยอะผักมันไม่สวยอะ
แล้วเอาตะหลิวรองเพื่อ
หวาน เขือเทศ ลูกเกด
มะเขือ ตักใส่ถ้วยแล้วก็อัดให้มันแน่นๆ ใช่แบบนั้นแหละ พี่คิดว่าจะเป็นยังไง
ไม่แกไม่ได้หรอพี่ว่าพี่ ไม่น่าเราอย่างนี้ไหม
มันต้องมีประคอง
กด
จ๊ะเอ๋ ว้าว นี่ สวยเลย น่ารักเลย นักรีวิวชิมหน่อย ให้คะแนนหน่อย ให้คะแนนตัวเองอ่ะ ตัวเองเป็นคนทำ ตามไป
อืม
หิวอีกแล้ว
ก็ต้องไปที่ร้านแล้ว อร่อย
อร่อยปะ
อืม
เขาทำเองอ่ะ เขาทำเองเขาก็ฟินเอง นี่ นี่ อร่อยอ่ะ
รสชาติมันไม่หนักเหมือนที่ร้านที่ร้านมัน เหมือนซอสเยอะ
เหรอ อืม
เราจะกินรสชาติอย่างนี้แหละ
ไหนขอชิมหน่อย
ล้วนๆนะ
อืม
นะ
อืม
เนี่ยก็รสชาติอย่างนี้แหละเราอะ ไม่หนักไปทางไหนไม่เปรี้ยวไปนะ อืม อืม
อืมก็อร่อย
อืมเด็ดทุกอย่าง
มันกินกับข้าวอ่ะ
อืม
หิวแต่ยังไม่เสร็จแล้ว อืม
สวยไป แบบ
สวยน่ากิน ว้าว
อืม
มันเริ่มจากของในตู้ฮะ เอาของในตู้มาทำ
มันมีหลายอย่างมากอะ จะครบเหรอ
แต่ก็มี หลายอย่างกันที่ต้องซื้อ
อืม
หายาก